สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่น Saber Showdown แต่จะไม่มาเล่นแบบปกติที่ผมเคยเล่น ผมมาใช้ กระบองเลเซอร์หรือ Nunchucks มาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมเคยซื้อไว้นานแล้วอาวุธเนี้ยแต่ไม่เคยใช้เลย <laughs> มาดูกันซิว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไง สวัสดีครับ มีใครอยากสู้ไหมครับ มีใครอยากสู้ไหมโอเค คนนี้อยากสู้ ว้าอ่ะ อยู่นู้นโอเค นี่ผมอยู่นี่ อ๋อแต่เขาไม่มีหัวเขามองผมไม่เห็น นี่ผมอยู่นี่ เอื้อฟันให้เขารู้ก่อนว่าผมพร้อมแล้ว เอื้อ เอื้อ อ่ะ จีจี จี โอเค มีคนหนึ่งมาดวลผม ห้อง โอ้อันนั้นเขาใช้ดาบอะไร ดิวโด ว่า ผมเริ่มรู้สึกว่าคนนี้เขาอาจจะไม่อยากมาสู้กับผมแล้ว no ดิว เดียวโดดิวโดคืออะไรไม่รู้ ออกไปไกลๆอ้า ห้อง <laughs> ผมตีพลาดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ ผมจะแอบตรงนี้ เขารู้ไม่ทัน <laughs> โอ้โอ้โอ้ วิ่งเร็วมาก รอบนี้โดน ห้อง โอเคมีใครที่อยากสู้ผมจริงๆเลยจะมาแค่พูดดิวโดกับผม คุณ มาโดนกันไหมครับ โอเคไม่เขาไม่สนใจผมเลยคุณล่ะสตาฟ อ๋อโอเคคุณล่ะโอเคคนนี้เขาจะสู้ อ๋อ นี้มันต้องเล่นยังไงเล่นเหมือนแบ็คแฮนด์ป่ะเนี่ยคือแบบต้องเน้นฟันเร็วๆโอ้ย ว่าแต่เน้นฟันเร็วๆผมหันหลังผิดจังหวะเลย <laughs> มาดวลกันไหมครับ ห้อง โอ้ เออ GG <laughs> โอเค แป๊บหนึ่งผมเพิ่ง นึกออกว่าผมไม่เคยดู stat ของอาวุธนี้ damage 8 defense 6โอ้ มันตีเร็วมากเลยเนี่ย 0.2 เลยเหรอ มันเร็วพอๆกับ backhand ป่ะ โอ้เกือบเท่า backhand เลย แต่ damage สูงกว่านิดหน่อย defense ต่ำกว่า โอเค ต้องจำไว้ ต้องจำไว้ stat นี้สำคัญมากในการใช้อาวุธนะ ทุกอาวุธมี stat แตกต่างกัน และสไตล์การเล่นก็ต้องแตกต่างออกไปด้วย โอเค ลองดู โดนกันไหม โดนอ่ะ โอเคเขาไม่สน โอเคสนไหมสนไหม โดนกันไหม เอาเฮ้ย <laughs> อยู่ดีๆก็มีคนขึ้นมาเหยียบผม อ้าว โอ้ คนนั้น skin สวยดี โดนกันไหมครับ เอาไหม มา <laughs> โอเค ไม่เอา ห้องใส่ ห้องใส่เลย ไปโดนไหม คนนี้ คนนี้ ตอนแรกผมจะโดนคนนี้ โอเค เออ โอ้โอ้ วู้ โอ้ no Oh my god GG GG เกือบไปแล้วเมื่อกี้เลือดผมนี่คือ <laughs> ใกล้ตายตั้งแต่ต้น <laughs> อ่ะ Yo why you do that bro คุณอ่ะโอเคเขาแหละ ไม่ต้องมาโหเขาไม่ต้องกดเขา อ่ะมาสู้กันไฟสู้กับนันชักส์ เริ่มไม่สู้ก็ได้แล้วแต่เอ้า กระโดดอย่างเดียวเลย ไม่โอ้หวัดดีหวัดดีดวลกันดวลกันโอ้ชุดคุณก็สวยนะผมชอบผมชอบ <laughs> เขาบอกว่าขอให้ดวลนี้เป็นดวลที่การดวลที่ดีของ ผมเป็นแค่นก เออ ฮะเมื่อกี้ผมพลาดได้ไง โอ้ ผมตีพลาด เยอะขนาดนั้นเลยอ่ะเนี่ยโอ้ GG จริงๆเมื่อกี้ผมเล่นไม่ค่อยดี ตีแบบวืดเลย <laughs> หลายรอบเลย Black Saber Dark Saber เออโอเคเขาโดนคนนู้นอยู่ เดี๋ยวต้องรอคิวรอคิว ผมเป็นนก แต่ผมก็มีมารยาท เดี๋ยวโดนคนที่ชนะ อ่ะอ้าว เขาเดินหนีดื้อๆอย่างนั้นเลยเหรอ มาโดนกันอีกรอบ อง โอ้ my god ทำไมผมตีไม่โดนเนี่ย เออ อี BD by the way อ๋อโอเค ไม่เป็นไรผมสำหรับผมผมนับอยู่ช่วงนี้ เพราะผมเองก็ต้องพยายามปรับ การเล่นของผมให้หันแบบ ถูกทาง เพื่อไม่ให้โดน back hit หรือ body โอ้ The Russian bias มาดวลกัน โอ้ skin คนนี้ตอนแรกผมคิดว่า เออใช่ก็ หน้ากากเป็นคล้ายๆของ ใครนะ Darth Revan เป็นหนึ่งในซิฟ ที่กลับมาเป็นเจไดจริงๆเป็นเจไดกลายเป็นซิธ ที่โด่งดังที่สุดใน Star Wars Darth Revan น่าจะใช่นะ เพราะว่าดาบที่เขาสีของดาบเขาเนี่ย มันเป็นม่วงแดงแบบนั้นอะ GG GG โอเค ผมเริ่มรู้สึกว่าผมก็ พอเข้าใจแล้ววิธี อ้าว โอ้ <laughs> IP <laughs> รู้ทันว่าจะกระโดดใส่เลยบินคู่ Goose is bilingual <laughs> พูดได้สองภาษา <laughs> เขาถามว่าทำไมผมพูดภาษามนุษย์ได้เพราะผม bilingual ไง ไอผมคิดว่าคุณผิวขาว What <laughs> What หมายถึงยังไงก็ผมก็เป็นห่าน ผมก็ผิวขาว ต้องใส่เลย มาสู้อีกสักคนหนึ่งสู้อีกสักคนหนึ่ง ขอสู้คนนี้ใส่คนนี้เขาเดินตีนู่นตีนี่ไปทั่วแหละ <laughs> โอเคเขาไม่อยากสู้ ไม่บังคับไม่บังคับสู้แต่คนที่ต้องการสู้ สู้ใครคนนี้ก็ได้คนสุดท้ายมา <coughs> โอ้ my god เขาใช้พลัง The Force มาบีบคอผมเมื่อกี้ <coughs> ไปเลย โอ้ my god เลเซอร์ผมมันทะลุตัวเขาอีกแล้วเมื่อกี้ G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  เมื่อกี้โดนฟันอีกทีผมตาย 100% เลยเกือบไปแล้ว โอเคก็ได้มา คุณอีกครั้ง rice cooker เหรอ ผมไม่อยากกินข้าว เอาเฮ้ยผมโดนคนนี้แล้วทำไม ผมยังเห็นคนนั้นอยู่ จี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  โอ้ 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 no โอ้ โอ้ ตายตายตายผมตาย อี โอเคก็เท่าที่ผมใช้นันชักนี้เบื้องต้น มันก็สไตล์เล่นก็ไม่แตกต่างจากแบ็คแฮนด์นะอย่างน้อยก็สำหรับผมแต่ พวกเราก็ต้องรอดูความคิดเห็นจากพวกคนที่แบบเล่นสไตล์นันชักซึ่งจริงๆผม ไม่ค่อยเจอนะคนที่เป็น main แบบนันชักอะไรพวกเนี้ย ไม่ค่อยเจอ โอ้ กำลังจะ outro เลย ถ้าพวกคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากดูวิดีโอผมเล่นเกมอะไรอาจจะเป็นเกม Roblox เกม นู่นนี่ได้ใน Epic ใน Steam ได้หมดนะครับ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ บ๊ายบาย วีแอะ